สั่งอาหารหน่อยครับ
สวัสดีค่ะลูกค้า โห ไปโดนอะไรมาคะเนี่ยสภาพเยินเชียว
ผมไม่เป็นอะไรมากหรอกครับแค่นี้จิ๊บจิ๊บ <laughs> มันยังไกลหัวใจนะครับ
สงสัยกินแล้วไม่จ่ายอีกแล้วใช่ไหมคะเนี่ยถึงได้โดนซ้อมสเละเชียว
จะบ้าเหรออย่างผมเนี่ยนะกินแล้วไม่จ่ายไม่ใช่เลย ผมโดนหมากัดมาต่างหากแล้ว
อ๋อ ที่แท้ก็โดนหมากัดเอ๊ะแล้วนี่คุณฉีดยามาหรือยังคะ
ยังอ่ะเพราะแต่ขำอะไรของคุณเนี่ยมันน่าขำมากเหรอคนโดนหมากัดเนี่ย
เฮ้ยแย่แล้วนี่คุณยังไม่ได้ฉีดยาเหรอคะเนี่ย
ไม่ยงมาแย่อะไรกันแล้วคุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเพราะว่าผมเนี่ยได้กัดมันคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วสภาพมันก็ยับเยินไม่แพ้ผมหรอก
โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะกัดกับหมาก็เป็นด้วย
<laughs> หยุดพูดมากแล้วไปทำอาหารมาให้ผมได้แล้วไปเอาเมนูอะไรก็ได้ขอที่มือเนื้อเยอะๆหน่อยนะเพราะว่าผมเนี่ยต้องการบำรุง
ไม่มีค่ะ
นี่เจ๊กลัวว่าผมกินแล้วไม่จ่ายหรือไงเจ๊ดูสภาพผมตอนนี้สิสภาพผมตอนนี้มันไปโกงใครได้ล่ะเจ๊ไปทำให้ผมเถอะนะ
จริงฮะสภาพแบบนี้มันน่าจะหนีไปไหนไม่ไหวหรอก
ขอเนื้อเยอะๆนะต้องการโปรตีน คอเลสเตอรอลจะได้สูง
เอาล่ะทีนี้ก็กินหมดแล้วจะจ่ายตังค์ได้ยัง
แล้วมันเท่าไหร่ครับเจ๊
ทั้งหมดก็108 บาทแต่ฉันคิด100 เดียวก็พอ
อุ้ยตุยแล้วพระอาทิตย์ต้องขึ้นทางตะวันตกแน่ๆเลยเจ๊ลดให้ผมตั้ง8 บาท
เฮ้ยพูดมากจะเอาไม่เอาส่วนลดอ่ะ
แม่เอาอยู่แล้วสิครับ100ใช่ไหมครับ
อืม
เอาก็รับไว้สิครับเจ๊ ไม่เอาเหรอ
โอ้ย
โอ้โห เอาคุณเจ๊รับไว้สิครับเนี่ย
นี่อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
ก็เนี่ยค่าอาหารเจ๊ไม่เอาเหรอเจ๊
ฉันไม่เอาแล้วฉันไม่เอาแล้วนายรีบไปเลยอย่าขัดฉันนะ
เจ๊พูดเองนะไม่เอาจริงนะผมไปแล้วนะ
กัดกับหมาแล้วมันเป็นหมาเหรอ
เฮ้ย คุณปิดประตูใส่ผมแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ
กูปิดประตูเพราะอะไรนี่มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอมึงจะไปไหนก็ไปเลยนะ
จะเปิดไหมเปิดไม่เปิด ไม่เปิดไม่เปิดใช่ไหมได้ ถ้าเจ๊ไม่ให้ผมเข้าไปอ่ะเจ๊ก็อย่าหวังจะได้ออกมาเหมือนกัน
โอ๊ยกูยอมมึงก็ได้เว้ย
ยอมแต่แรกก็จบ ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายเอ๊ะทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยาก
นี่ฉันขอถามอะไรนายหน่อยสิทำไมมันต้องเป็นร้านฉันตลอดเลยอ่ะนายไปหลอกกินฟรีร้านอื่นบ้างไม่ได้หรือไง
ไปร้านอื่นผมก็ไม่ได้กินฟรีอะดิ
นี่พูดแบบนี้หมายความว่าไงจะหาว่าฉันโง่เหรอ
ถ้าเจ๊ฉลาดนะผมก็คงไม่มาร้านเจ๊หรอกผมจะบอกให้นะ IQ เจ๊เนี่ยน่าจะเท่ากับเด็กอนุบาลน่ะ <laughs> ถ้าไม่เชื่อนะ ผมลองทดสอบเจ๊ก็ได้นะลองทดสอบไหมล่ะเจ๊รับคำท้าไหม
เออเอาดิรับคำท้าทำไมจะไม่กล้ารับอ่ะ
ได้แต่ต้องมาตกลงกันก่อนนะถ้าเกิดเจ๊ตอบไม่ถูกเนี่ยมื้อนี้ผมต้องกินฟรีนะโอเคไหม
ได้แต่ถ้าฉันตอบถูกอ่ะต่อไปนายอย่ามาให้ฉันเจอหน้าอีก
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคำถามข้อแรก What this is นี่คืออะไร
หนึ่ง
ผิด นี่คือนิ้วชี้ผมไงล่ะ <laughs> เห็นไหมแค่นี้เจ๊ก็ตอบไม่ถูกเจ๊นี่มันโง่โง่เลยไอ้โง่
ยังไม่ได้บอกว่ายอมแพ้ซะหน่อยเอาใหม่อ่ะ
ได้งั้นคำถามข้อที่2ทำไมเบโธเฟนถึงไม่ใช้นิ้วชี้นี่เล่นเปียโน
ก็เพราะว่าเขาไม่ถนัดใช้นิ้วชี้ไง
ผิด
นิ้วชี้เขาอาจจะเป็นแผลก็ได้
ผิด
แล้วมันเพราะอะไรอ่ะ
ก็เพราะว่านิ้วชี้นี่มันเป็นนิ้วชี้กูไงล่ะจะเอาไปเล่นได้ไงล่ะ <laughs> ไอ้โง่เอ้ยโอ้ โง่ไม่มีทิฏฐิ <laughs> นี่เราคุยกันแล้วนะเจ๊ว่าถ้าเจ๊แพ้เนี่ยมื้อนี้ผมต้องกินฟรีงั้นผมสั่งเลยแล้วกันนะผมเอา กุ้งมังกรเล้งแซ่บ5กิโลเนื้อแกะฮอกไกโดตุ๋น5กิโลแล้วก็น้ำหิมะโคโลกเหนืออีก1เหยือก
เฮ้ย ใจเย็นก่อนสิ นี่กะจะเอาให้ร้านเจ๊งเลยเหรอ นายสั่งเยอะขนาดนี้นายกินหมดเลยไง
หุบปากเจ๊เจ๊ไม่ต้องมายุ่งถ้าผมกินไม่หมดผมจะห่อกลับบ้านไปให้หมาผมที่บ้านกินแล้วกัน ไปทำมาไป
โว้
<laughs> โอ้ นี่ตอนนี้รู้หรือยังว่าผู้แพ้มันเป็นอย่างไรโอ้แพ้มาโดยตลอดดีนะที่มีเราชนะ <laughs> ได้กินหมูฉลามเว้ย ไอ้ร้านมันมีหมูฉลามด้วยเหรอวะ ว่าแต่แล้วแกะฮอกไกโดคืออะไรวะ กูก็ดูมาจาก YouTube ไงนะเนื้อแกะฮอกไกโดเฉย